ช้างสามเชือกกินแบบสบายๆ อันแน่ อันแน่ ถอย ไม่เอา ไม่เอา แหม มันจะหัก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
Happy birthday!
ก็ Happy Birthday นะคะ คุณแม่ฉลวยนะคะ
ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ไปไปไปกินไป วันเกิดคุณแม่ฉลวยปีนี้นะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน แล้วก็เดินทางไปแห่งหนตำบลใดนะคะ ก็ขอให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยนะคะ เป็นที่รักของชาวช้าง เป็นที่รักของเพื่อนๆ เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วเด็กๆบ้านนี้เขากินอะไรกันแบบเดินวนไปวนมากันอยู่ โอ้ งี้ กินมะม่วงแล้วคายเม็ดด้วยนะ โอ้ พี่ขุนเลือกข้าวโพดค่ะ พี่แสงก็ข้าวโพด การอร่อยอร่อยเลย ขอขอบพระคุณคุณแม่ฉลวยอีกครั้งนะคะ ที่เมตตาครอบครัวบ้านสามขุนตลอดมานะคะ แล้วก็เมตตาครอบครัวชาวช้างหลายๆครอบครัวด้วยนะคะ
พี่ใหญ่อ้วนจังตัวกลมใช่ครับพี่ใหญ่อ้วนมากครับช่วงนี้
จะกินอะไรก็เลือกกินเลยครับเด็ก
ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมกราบขอบพระคุณ
ๆ เด็กๆบ้านนี้ชอบ
คุณแม่ฉลวยนะครับ ที่
ข้าวโพดมากๆค่ะ
เมตตานะครับเด็กๆบ้านสามขุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผม ก็วันคล้ายวันเกิดปีนี้นะครับขอให้คุณแม่นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจน นะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้พระครูประกรรมนะครับผมปกปักรักษา นะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับให้ไม่มีโรคมีภัยนะครับให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
นี่ก็เป็นคำอวยพรจากควานรักนะคะ พี่แสนเขากินผลไม้ไปยืนอะไรอยู่ทางนู้น
สุขสันต์วันเกิดคุณแม่ฉลวย
ไปเล่นดินอะไรทางนู้น
ขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงเป็นที่รักของครอบครัวสามขุนตลอดไปนะคะ
โอ้ ทั้งกินทั้งเล่นค่ะ โอ้
โอ้ใครไปเล่นดินอยู่ฝั่งนู้น
พี่แสนเขาให้กินผลไม้
ชนะมากินเร็ว
พี่แสนไปเล่นดินทำไมล่ะลูก
มามามา
พี่แสนไม่เหมือนใครค่ะ
โอ้ยฝุ่นตลบเลยครับ เอฟเฟกต์บลูกฮะ
นู่นนู่นไปถูท้องพี่คุณแล้ว เขาให้กิน ตัวเองจะเล่นนะคะ
ดูความทะลึ่งความทะเล้นนะครับ ของเด็กๆ ดูคาบทีละ 2-3 อันครับพี่ใหญ่ น้องๆก็คอเคลียร์มากนะครับแม่ดัน
ลองดูขุนทองค่ะ ดูขุนทอง ขุนทองจะพยายามแทรกเข้ามานะคะ
จนพี่ขุนแบบ
แทรกไม่ได้ค่ะ เลยมาฝั่งนี้ค่ะ
เดินแบบ เดินออกอะครับ เดินออกขนาดไหน สองข้างก็ขนาบไว้อยู่เรื่อยครับ
<laughs>
เนี่ย
พี่แสนอย่าเอาขาขึ้นลูก ไม่เอา ไม่เอา กินดีๆ กินดีๆ ดู รู้สึกว่าเขาจะเดินอ้อมโต๊ะเพื่อกินข้าวโพดนะคะ เพราะข้าวโพดจะอยู่ขอบโต๊ะค่ะ
มือซ้ายครับมือซ้ายกับมือขวาพี่ขุนเงินนะครับ น้องทั้งสองเชือก
แล้ววนมาทำไมขุนทอง ถู
เอาหน้าซุกเลยนะครับ
ไม่ต้องไปป้อนพี่ ไม่ต้องไปป้อนพี่ครับ
พี่ใหญ่ก็ใจดี ดีครับแม่ น้องจะทำอะไรดัน จะทำยังไงก็เฉยนะครับ
ไปไหนครับ
ดูเดินหนีนะครับนี่
พี่อันนี้คือรำคาญแล้ว
ไม่ใช่ว่าแบบ
<laughs> พี่คุณบอกรำคาญ
เดินหนีนะครับ
พี่แสนทำไมไปกินไก่เพื่อนจังลูก
เจอน้องดันแล้วเดินหนีเลย การรักรู้จักสีดอมาริโอ อ๋อรู้จักครับ
อร่อยอร่อยกันมากเลยค่ะ
เครื่องมือไม่ถูก็เครื่องมือถูนะครับ แต่ร้านไม่ถูก็คุณท้องแบบนี้ ที่คุณบอก โอ้ยรำคาญเด็กๆจะกินก็ไม่ได้กิน คลอเคลียมาก
ดูค่ะทั้งกินทั้งถู มะม่วงนี่หมดไปแล้วนะคะมะม่วงสุก <laughs> ขุนทองชอบกินมะม่วงสุก ยกเท้าขึ้นมาแล้วค่ะ
อร่อยไหมครับลูก
พอข้าวโพดหมดพี่ขุนเริ่มกินฝรั่งนะคะ พี่แสนก็กินฝรั่งเอ๊ยยังไม่มีใครหยิบแอปเปิลเลย เริ่มถูโต๊ะแล้วค่ะน้องขุนทอง อืม พี่ขุนกินอะไรก็อร่อยป่ะลูก
ได้เลยครับ
เดินเบียดเข้ามาค่ะ เดินลอดใต้ค้างพี่ขุนมา โต๊ะจะหักด้วย
พี่สุพีทนะครับ Happy Birthday คุณแม่ฉลวยนะคะ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
โอ้โหตอนนี้
บ้านนี้เนาะ
อร่อยจนต้องยกเท้าค่ะ
กลัวเขาอ้วน เขากินบุฟเฟ่ต์เหมือน
ไม่ใช่แค่อร่อยตาเหลือกนะคะ มีอร่อยยกเท้าด้วย
เต่ากินผักบุ้ง สวัสดี แม่แม่ค่ะ เผลอหลับกลางวันเพลียมาก แน่จะเอาขาขึ้นทำไมลูก โอ้ลูก ใส่เกียร์เร่งหน่อย ไม่ แบบกินสบายสบายครับ ช้างสามเชือกกินแบบสบายสบาย
โห
อันแน
กินนั่งถู
่ อันแน่ถอยไม่เอาไม่เอา
ถูโต๊ะด้วยค่ะ
แน่มันจะหัก
ลุงนี้จะทำอะไรแบบนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาด่าเด้อเดี๋ยวตาด่าเด้อเอาโต๊ะตาเด้
ดูตา ไม่มอง
อ
พี่แสนก็ก่อนจะกินก็ไปเล่นดินก่อนดูคุณทองนั่นนั่น
แล้วเธอจะยกขาขึ้นทำไมทองนี้
นั่น
แน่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 เอาก้นไปถูอีกแน่ โอ้
กินแบบไหมคะ
อะไรแบบนี้นี่
กินแบบชิวๆมาก แล้วพี่คุณจะเอาเท้าไปเหยียบโต๊ะทำไมล่ะคะ เอารู้เรื่องด้วยรีบเอาลงเลยค่ะ
ตรงนี้ <laughs> หาท่าที่เหมาะไม่เจอสวัสดีครับพี่นิกครับ ตีดากดูใช่ไหมครับ
นู่น
เจ้างี้งี้ <laughs> แม่นิกเบิ้งลูกเจ้าแน่
คุณเจ้าเท้าขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
ลูกแม่นิกไม่เจน อยากขาขึ้นเอ้ยไม่เอา
พี่ขุนแค่ยกเท้านิดเดียวดันโต๊ะได้เลยค่ะแรงเขาเยอะ
น่ารั
เท้าขึ้นมาเหยียบแล้ว
ก เอาขาลงเลยเอาขาลงมันจะหักลูกเอาขาลงเร็ว
แล้วพี่แสนจะถอยไปทำไมล่ะลูก กินอยู่แล้วจะถอยไปตั้งหลักกินไกลขนาดนั้นเลยนะ
ตั้งหลักครับ เรียก ตั้งหลัก แสนมานี่แสนมา
<laughs> มัวแต่เดินไกลกว่าจะเดิน
มาแสนมานี่
พี่แสนกินแล้วก็เดินถอยไปกว่าจะเดินกลับมาผลไม้หมดพอดี ไม่ต้องไปตั้งหลักกินไกลขนาดนั้นหนุนดูไปจับพี่ขุน
ขาลงเลยขาลงเลยพี่ขุนขาลงเลย พี่ขุน เอาขาลงลูกเอาขาลง
โอ้ กินหมดแล้วก็อย่าลืมขอบคุณด้วยนะครับ
ข้าพี่ขุน
ขอบคุณเจ้าของวันเกิดด้วยนะครับ
ตาตี
ทองนี้ไปไหนแล้ว ไหนพี่ขุน พี่ขุนบอกเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเก็บโต๊ะก่อนครับ เก็บโต๊ะก่อน
ไปไหนน่ะไปไหนน่ะลูกฮะ
กินเราแยกย้ายค่ะ กินเสร็จเราแยกย้ายกันแล้วแม่แม่นู่นไปคนละทางกันแล้วค่ะ
ไปแล้วครับ
ไปหากับแกล้มนั่นน่ะ
คุณไปแล้ว
ไปหากับแก้ม
คุณไปแล้วพาน้องไปแล้วครับไปหาใบไผ่ครับ อย่าพากันเปิดอาลาดด้วยลูก
ดูพี่แสนทำไมเดินถอยหลัง <laughs> พี่แสนแล้วทำไมหนูไม่เดินหันหน้าดีหนูเดินถอยหลังทำไมโอ้
กำลังถอยหลังไปเลยครับ
อันนี้ไม่เหมือนใครค่ะ ไม่อยากเดินเหมือนใคร มาขอบคุณคุณแม่หรือยัง
มาเร็วมามามา
มาขอบคุณก่อนเร็ว
มาเร็วมามามา เร็วมาอ่ะอันนี้พูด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  วะพูดพูดพูด นี่ข้าวโพดข้าวโพด
คุณทองขอบคุณคุณแม่นะคร
เอาขอบคุณครับก่อันสวยดีครับขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ก่อนขอบคุณครับก่อนดีปากเคี้ยวอยู่ครับสวยๆดีขาสวยๆดี
บ
ครับ เสียงหวานๆหน่อย โอ้ย
ครับ
ครับ